สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่หมู่ที่ เจ็ด ตำบลหนองกระเจ็ด อำเภอบ้านลาด จังหวัดเพชรบุรีค่ะ จะพามาชมแปลงโคกหนองนาบ้านของพี่ปราโมทคลังแก้วกันค่ะ ตามเข้ามาเลยค่ะ ค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่แปลงโคกหนองนานะคะ เดี๋ยวจะให้คุณพี่ท่านได้แนะนำตัว
สวัสดีครับ ชื่อปราโมทคลังแก้วนะครับ แล้วก็ด้านข้างชื่อนางสาวบุญรวยมณีรัตน์ครับ คนนี้เป็นเจ้าของพื้นที่
อ่ะ
ส่วนผมเป็นเจ้าของโครงการนะครับ ที่เข้ามาร่วมทำด้วยกัน สำหรับตรงเนี้ยเราอยู่ที่หมู่เจ็ดบ้านประชาบำรุงอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ประวัติความเป็นมาเนี่ยจริงๆเราเราได้รวมกลุ่มกันก่อนทำในเรื่องของการปลูกผักปลอดสารพิษ ซึ่งทำมาแล้วสองปี แล้วก็มีโอกาสได้เข้าร่วมมารู้จักเรื่องของโคกหนองนาโมเดล จากทางพัฒนาชุมชนแล้วก็ทางกลุ่มเครือข่าย ก็กลุ่มเครือข่ายของเราเนี่ยเป็นกลุ่มเครือข่ายผลิต พืชผักปลอดสาร ก็คือกลุ่มเอิร์ธเซฟ แล้วก็ของเพชรบุรีเราเนี่ยก็จะมีแปลงของเราแล้วก็แปลงของส่วนเพชร
ค่ะ
ที่เป็นเครือข่ายแล้วก็ทำงานร่วมกันมา แล้วก็พอเวลามีโครงการโคกหนองนาโมเดลนี้มาเนี่ย ก็ต้องขอบคุณทางเอิร์ธเซฟที่ส่งข่าวข้อมูลให้เราได้รับทราบ แล้วก็ให้เราได้ลอง เข้าไปศึกษาแล้วก็ติดต่อกับทางพัฒนาชุมชนดู ก็เลยได้เข้ามาร่วมแล้วก็ได้ดำเนินการ มาจนถึงทุกวันนี้ครับ
ค่ะ หลังจากที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้อะค่ะ พี่แล้วก็คุณคุณป้าเนาะได้ประโยชน์อะไรจากโครงการนี้บ้างอะคะ
ครับสำหรับโครงการเนี่ยมันทำให้เราได้เกิดคือหนึ่ง เป็นการลงทุนจากของรัฐบาลที่มาช่วย เพราะว่าลำพังเกษตรกรเราเองเนี่ยที่ทำตรงเนี้ยต้องบอกว่าเป็นการลงทุนที่ค่อนข้างสูง แต่พอเวลาโครงการของรัฐบาลมาช่วยเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยทำงานได้ไวขึ้น แล้วก็ทำได้มากขึ้น อันนี้อันดับแรก อันดับสองเนี่ยทำให้เราเกิดกลุ่มเครือข่ายเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
เพราะว่าเวลาทำงานถ้าเกิดกลุ่มเครือข่ายเยอะขึ้นเนี่ยมันทำให้การทำงานของเราเนี่ยเพิ่มประสิทธิภาพ แล้วก็ทีมงานเนี่ยขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ รวมถึงทำให้เราเนี่ยได้พบเจอเครือข่ายที่เป็นภาครัฐมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นพัฒนาชุมชนเกษตร กศน หรือแม้กระทั่งหน่วยงานอื่นๆ ฝ่ายปกครองฝ่ายบริหารก็แล้วแต่ ก็เข้ามาได้ร่วม ทำกิจกรรมกันร่วมสนุกกัน แล้วก็พัฒนาพื้นที่ตรงนี้ อันนี้คือสิ่งหลักๆที่ เรารู้สึกว่ามันเกิดประโยชน์ และมันสามารถทำให้เราเนี่ยก้าวไปได้มั่นคงและก็ไวขึ้น
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขออนุญาตพาชมพื้นที่หน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
ค่ะค่ะ
ไปตรงไหนก่อนดีครับ
พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่กี่ไร่คะที่ใช้ทำโคกหนองนาตรงนี้
ครับสำหรับโครงการโคกหนองนาของพื้นที่เราเนี่ยเราได้เป็นโครงการพื้นที่สามไร่ครับ
ค่ะ
แต่ว่าที่เราเห็นเนี่ยจากต้นมะพร้าวรั้วนะครับไปจนถึง รั้วฝั่งเนี่ยจะเป็นพื้นที่สามไร่กว่าเกือบสี่ไร่
อืม
แต่เราขุดเนี่ยแล้วก็ทำตามโครงการเนี่ยแค่สามไร่ส่วนที่เกิดเนี่ยเราก็ปล่อยเป็นที่โล่งไว้แต่พอเวลาทำงานจริงเนี่ย
อ๋อค่ะ
เราจะใช้พื้นที่ทั้งหมดครบ
อืม
ทั้งเต็มพื้นที่ก็คือจะจะมากกว่าที่โครงการไปนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ ในส่วนของโคกหนองนาเนี่ยตรงที่เราจุดที่เรายืนตรงเนี้ยตรงเนี้ยตั้งใจจะทำให้เป็นเหมือนอาคารเรียนรู้เป็นสำนักงานเป็นพื้นที่ที่เป็น พอเวลาคนเข้ามาเรียนรู้ก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ตรงเนี้ยเหมือน
อ๋อ เป็นฐานเรียนรู้ได้ใช่ไหมคะ
ใช่เหมือนเป็นห้องประชุมครับ
ค่ะ
เป็นห้องอบรมเป็นหลัก แล้วก็ไอ้ตรงฐานเรียนรู้จริงๆเนี่ยเราจะทำเป็นฐานเวียนครับตามพื้นที่ก็คือเป็นจุดๆไปอย่างเช่นหนึ่งฐานสองฐานสามฐานไปตามพื้นที่ สิ่งที่เราจะเรียนรู้
วางแผนไว้ไหมคะว่าตั้งใจจะมีสักกี่ฐานดีให้คนได้มาเรียนรู้ในอ่าศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาของเราค่ะ
ของของเราเนี่ยเราตั้งใจทำไว้เนี่ยประมาณห้าฐานการเรียนรู้เพราะว่าเราคำนวณจากพื้นที่เรากับเวลาแล้วก็สิ่งที่คนที่มาจะได้รับเนี่ยควรจะอยู่ประมาณแค่ห้า การเรียนรู้
ค่ะ
แต่ห้าการเรียนรู้เนี่ยอาจจะไม่ได้ซ้ำหรือว่าอาจจะปรับเปลี่ยนบูรณาการไปตามกลุ่มคนที่มาตามสภาวะโอกาส ตามสถานการณ์เอา
ค่ะ
เพราะว่าอย่างตรงเนี้ยที่เราทำเนี่ยมันมีการเรียนรู้เนี่ย มากมายเยอะกว่าสิบอย่างสิบชนิด งั้นเราจะเลือกตามบริบทณช่วงเวลานั้นแต่จะมีแค่ห้าฐานการเรียนรู้เท่านั้นต่อกลุ่มคนที่จะเข้ามาหรือแม้
ตามความสนใจของคนที่เข้ามาใช่ไหมคะ แต่เรามีช้อยให้เลือกเป็นสิบใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่าเราทำทุกอย่างเองทั้งหมด
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยดินน้ำหมัก น้ำปุ๋ยหมักน้ำหมักหรือแม้กระทั่งเรื่องของอาหารปลาเรื่องของเป็ดไก่อะไรเงี้ย คือเดี๋ยวต่อไปตรงนี้จะมีหมดครบทุกอย่างเราไม่ได้ทำเพื่อให้ได้ครบ ตามหลักทฤษฎีแต่เราจะทำตามวิถีของเรา
ค่ะ
ก็คือวิธีของเราเนี่ยเราต้องการที่จะปลูกอะไรเลี้ยงอะไรทำอะไร เราก็จะทำหมดเลยแล้วก็ให้คนที่เข้ามาเนี่ยได้เห็น ตามวิธีว่าอันเนี้ยเราทำเพื่ออยู่จริง มันจะเป็นพื้นที่ที่เราอยู่จริงใช้จริง ไม่ใช่พื้นที่ที่สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นที่ให้คนเข้ามาเรียนรู้เท่านั้นช่วงแรกที่เราปลูกเนี่ยเราจะปลูกกล้วยเนี่ยที่เราเห็นเนี่ย
ค่ะ
เราจะปลูกกล้วยก่อนเพราะกล้วยเนี่ยเราตั้งใจให้เป็นไม้พี่เลี้ยงเราจะปลูกไว้รอบพื้นที่โคกของเราทั้งหมดเลยตามคันคลองตาม ข้างถนนหนทางที่เราอยู่ในพื้นที่อ่ะ
อืม
ปลูกไว้เพื่อเป็นไม้พี่เลี้ยง เสร็จแล้วพอเวลาปลูกกล้วยเนี่ยเราค่อยตามด้วย ไม้ยืนต้นหรือไม้พืชผลอื่นๆที่เราต้องการ ของที่เนี่ยเราจะไม่ได้เน้นว่า จะต้องเป็นต้นอะไร เราเน้นว่าเราชอบอะไรอยากปลูกอะไรอยากกินอะไร
อ๋อค่ะ
เราปลูกสิ่งนั้น แต่ก็จะมีไม้ป่าไม้ยืนต้นไม้ใหญ่ๆบ้างแต่นั้นกำลังทยอยลงอย่างพวกยางนาพวกมะฮอกกานีพวกสักอะไรเงี้ย จะค่อยๆทยอยลงแต่รอให้กล้วยเนี่ยฟื้นก่อน เพราะว่ากล้วยจะเป็นพี่เลี้ยง ถ้าถามว่าความสำคัญของกล้วยเนี่ยคือกล้วย จะทำให้พื้นที่ในบริเวณรอบๆเนี่ยร่มขึ้น ความชื้นมากขึ้นดังนั้นถ้าเกิดเราปลูกไม้อื่นลงไปตามไปเนี่ย จะทำให้เราไม่ต้องดูแลต้นไม้เยอะ
ค่ะ
มันจะดูแลกันเองนั้นรอกล้วยก่อนให้กล้วยฟื้น ในพื้นที่เนาะ
และ ค่ะระยะเวลาการดำเนินงานประอ่าหนูตีสักประมาณสองถึงสามเดือนเนาะพี่พบปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างแล้วก็แก้ไขมันยังไงมีคนมา ช่วยร่วมกันแก้ไขอะไรบ้างอะคะ
ปัญหาแรกเนี่ยเกิดจากตอนขุดเลย เพราะว่าเนื่องจากเออเราต้องเข้าใจว่าเป็นโครงการใหม่ เรื่องระบงระเบียบอะไรเงี้ยอาจจะแบบยังไม่ค่อยเข้าใจหรือว่ามันค่อนข้างจะเอ่อทำงานได้ไม่สะดวก ก็อันนี้เราก็ทำงานกับทั้งเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนทั้งอบต.ทั้งกลุ่มคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดอะ นั่งคุยกันและหารือว่าจะแก้ปัญหายังไงเพราะว่ายังที่เราเห็นเนี่ยจริงๆโคกตรงเนี้ย จะไม่ได้สูงขนาดเนี้ย จะเท่าๆกันหมดแต่เนื่องจากพอเวลาทำไปแล้วเนี่ยติดขัดตรงระเบียบบ้างเรื่องการทำงานบ้างเนี่ยเราก็เลยต้องปรับ จากคลองไส้ไก่ที่เราเห็นเนี่ยจริงๆตามโครงการเนี่ยเราจะมีแค่คลองไส้ไก่
อืม
แต่ที่เราเห็นเนี่ยสองคลองตีคู่เนี่ยฝั่งเนี่ย มันเรียกว่าคลองไส้หมูเพราะว่ามันใหญ่ฟา อันเนี้ยเกิดการ แก้ไขปัญหาเพื่อ ให้พื้นที่อะโครงการมันสามารถดำเนินไปได้แล้วเราเองก็ได้รับประโยชน์จากการแก้ไขนั้น อันนี้คืออย่างแรกที่เราเจอเลยนะแล้วพอ ต่อมาพอขุดเสร็จไปแล้ว เราพบในเรื่องของ อากาศ อากาศร้อนมากซึ่งมันเป็นช่วงหน้าร้อนพอดี งั้นเราจะทำงานลำบากเพราะว่าเราเองต้องทำงานกลางแดด ก็เลยต้องแก้ปัญหาด้วยการ ทำช่วงเช้าสักสองชั่วโมง เสร็จแล้วก็เข้าไปพักแล้วก็ทำงานในร่มแทนอย่างเช่นแยกต้นกล้า หรือว่าทำในเรื่องของดูแลต้นกล้าไป แล้วพอช่วงบ่ายแล้วก็ออกมาอีกสองชั่วโมง เพื่อ ให้เราเนี่ยสามารถทำงานได้ตลอดแล้วให้เกิดงานด้วยไม่งั้นเราสู้แดดไม่ไหวเพราะร้อนมากจริงๆอย่างต้นไม้เนี่ย
ค่ะ
เราปลูกไปรอดบ้างตายบ้าง เพราะอากาศมันร้อนจริงๆแล้วดินเนี่ยมันยังไม่เข้าที่ดินยังไม่ค่อยดีวิธีการแก้ปัญหาของเราก็คือ ปลูกแล้วพยายามดูแลให้ทั่วถึงรดน้ำให้บ่อยแล้วก็ปรับปรุงดิน
อืม
เพื่อให้ดินเนี่ยได้ดีขึ้นแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราไม่ได้ทำใต้ความรีบร้อนเราจะค่อยๆทำ เพื่อให้มันเกิด ความมั่นคงและยั่งยืนจริงๆทั้งพื้นที่แล้วก็คนทำ